มาดูเที่ยวที่14ท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของร่องน้ำสีแดงท่านผู้ชม เป็นเรือเพชรคำมูล ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของหงแสนเมืองลูกปู่โนเป็นเที่ยวต่อไปนี้
หงแสนเมืองเจ้าของเก่าเรือก็นั่งอยู่กับเรานี่แหละหงแสนเมืองพี่น้องจากบ้านดนเมืองตำบลดงลิงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จากวัดป่าบ้านโดนเมืองครับหงแสนเมือง วันนี้โคจะมาพบกับพี่น้องจากบ้านนาแบกเพชรคำมูลก็มาจากทางเดียวกันนะอาจารย์แดงเอาละเว้ยฮีโร่สารพากับเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวสายน้ำแตกกระสานสารเสนกระดกกระเด็นไปสองฟากฝั่งลำน้ำเปล่าจะหนาวหรือร้อนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตอนนี้เพชรคำมูลเพชรคำมูลล้วนเพชรคำมูลพี่น้องจากบ้านนาแบกเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับหงแสนเมืองจะกี่เมืองก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้ลงพายแบบเต็มใบโจงยาวสาวหนีอย่างเดียวพี่น้องจากหลวงปู่โดลูกปู่โดว่ายังไงเริ่มจะทะแยงแสงมาแล้วตอนนี้พี่น้องจากบ้านนาแบกกระแทกแรงๆกระแทกหนักๆอัดมาแบบเต็มๆเอาละเว้ยเอาละว่าลงพายแบบเต็มใบหนีได้หนีมาหนีได้หนีนะเพชรคำมูลเพชรคำมูลเพชรคำมูลเรือคำเรือคูณพี่น้องจากบ้านนาแบกเริ่มกระแทกพายลงแผลเต็มใบเริ่มหนีออกมาก็แล้ว
เอาละเว้ยเอาละวะดูดีๆครับผู้ชมยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกแล้วคู่นี้คู่ขี้สูสีหัวเพียงหัวแล้วท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมเพชรคำมูลกับหงแสนเมืองครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไวใครจะหนีจับจ้องดีๆท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเพชรคำมูลเพชรคำมูลจะหนีได้หรือไม่ได้
จะหนีได้หรือไม่ได้ครับเพชรคำมูลมาดูที่ว่าหงแสนเมืองลูกโบโนเริ่มดึงยาวสาวลึกเบียดเสียดสีกันมาเริ่มจะจี้จะหนีได้หรือไม่ได้เบียดขึ้นมาว่ายังไงเริ่มเปิดแล้วในท้ายในหัวเขาเริ่ม พี่น้องจากบ้านลาแบกเบียดเสียดสีกันละเว้ย
ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวแม่เป็นเรือถิ่นฐานที่ใกล้ๆกันที่สุดไม่ธรรมดานี่สิครับเป็นเรือหูขี้สูสีกันนะไม่ธรรมดาว่ายังไงหงแสนเมืองโอ้โหไม่ธรรมดาเพชรคำมูลไม่ต้องฉุนไม่ต้องเฉียวแล้วตอนนี้ขยับขยี้ปีกันมาเอาแล้วเริ่มไหลขึ้นมาเริ่มขยับขยี้ปีกันมาหัวเลยยังสูสีกันอยู่ไม่มีใครเสียเปรียบเอาแล้วได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วทั้งคู่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแม่สุดท้ายขอปล่อยให้เรือไหล ไหล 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 สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ไหลเย้าปนนี่ก็บ่ปลูกได้ยัน
กับเรือสองลำนี้เดินทางมาด้วยกันจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่น้ำดำนะครับเขาบอกว่าเป็นบ้านที่เคยอยู่เป็นอู่ที่เคยนอน แต่มาพักผ่อนอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีครับ ครับลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 14 นะครับ ชายเล็กระหว่างเพชรคำมูลพี่น้องจากบ้านนาแบกร่องน้ำแดงพบกับเรือหงษ์แสนเมืองลูกปูโนร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับ เป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงิน หงษ์แสนเมืองเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้